ไม่ดังไม่
สวยงาม
ขอเชิญศิลปินทั้งสองคนด้วยขอเชิญเจมส์แล้วก็
ดัง
สวัสดีค่ะ
ต้นด้วยครับผมนะทั้งสองคนเลย
วันนี้พี่ต้นเขามาในลุคแบบ
ชอบคนไหนชอบคนไหน
พอมาเมืองชลก็แต่งตัวทะเลให้เข้ากับ
ตอนแรกทะเลกว่านี้อีก
จังหวัด
ขอเปลี่ยนที่ยืนได้ไหมครับ
แต่ลืมไปว่า งานวัน ต่อต้านยาเสพติด
อ๋อไม่ได้ร้องริมทะเล
ใช่ ก็เลยต้องเปลี่ยนชุดนิดนึง
นะ นะ สวัสดีค่ะ
ครับผมนะ
สวัสดีเด็กๆค่ะ
ก็ทั้งสามคนเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะบอกว่า รู้สึกยังไงบ้างนะที่มางานในวันนี้กับวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยนะครับวันนี้วันสำคัญมาก
อ่ะค่ะ
ครับผม ครับ
ครับอ่ะงั้นต้นต่อต้นต่อเลยเจมส์ต่อ
ผมเจมส์ไม่ใช่ต้น
เจมส์ต่อเลยนะ
ไม่เดี๋ยวถามความรู้สึกเสร็จนะคะแล้วก็
คือถามพูดแล้วลืมหมดไปนี่
ให้ฝากผลงานเลยทีละคนนะคะเริ่มกันที่เจมส์เลยค่ะ
สำหรับผมตอนแรกขอบอกก่อนเลยนะครับว่าต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ให้มาร่วมกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะฮะก็อยากจะเตือนน้องๆทุกคนละกันว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะครับก็อย่าไปข้องแวะกับมันดีกว่าก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่าเอาเวลาไปทำประโยชน์เล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับก็
ครับผม ครับผม
ยังไงก็เดี๋ยวขอฝากผลงานหน่อยละกันนะครับก็มีซิงเกิลที่2นะครับชื่อเพลงว่าต้นรักที่ฟังไปเมื่อกี้นี้นะแล้วก็จะมี MV ปล่อยออกมาแล้วก็พรีเซนเตอร์นะครับเป็นยาดมเวลฟิลเจลนะครับ ใช่ได้ยินไหมครับได้ยินนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมนะฮะ สำหรับต้นครับผม
ก็ดีครับ คือปกติเราก็จะได้ไปตามโรงเรียนต่างๆ อยู่แล้ว แล้วก็ได้มาเจอน้องๆ แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษที่เราจะมาเหมือนเป็นงานรณรงค์เรื่องไม่ให้แบบข้องเกี่ยวกับยาเสพติดมันหลีกเลี่ยงยาเสพติด ก็อยากให้น้องๆบอกว่า นึกถึงแล้วก็ตระหนักถึงอันตรายของยาเสพติด แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเนี่ยก็เอาเวลาไปเล่นดนตรีหรือเล่นกีฬาดีกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ส่วนผลงานนะครับก็ซิงเกิลใหม่กำลังจะทำครับ แล้วก็ สิ้นเดือนตุลาคมก็จะมีคอนเสิร์ตครับมีเป็น guest ให้กับพี่วินมาริวันใช่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของแกรมมี่ใช่
รุ่นใหญ่ ค่ะ ค่ะก็ ติดตามงานของพวกเรานะคะชาว AF ได้ที่ truemusic.com ค่ะหรือว่าใครที่บ้านมี True Vision อยู่แล้วเปิด AF Channel บ่อยๆนะคะรับรองว่าเดี๋ยววนเจอกันครบทุกคนแน่นอนและอีกหนึ่งช่องตอนนี้
ตอนนี้
True F10 เขาเข้าบ้านแล้วค่ะ
ใช่ครับ มีใครดูบ้างไหม น้องบอกไม่ดูหรอกน้องชอบ
ก็
AF8
เอาไป ลา จ้าเพราะว่าเกิดไม่ทัน F2 ใช่ไหม
แย่งซีนกันทุกคนนะคะ
นะคะก็ฝากติดตามน้องๆในบ้านด้วยแล้วกันนะคะใครชอบใครเชียร์ใครก็โหวตคนนั้นแล้วกันค่ะ
ครับ ใช่ใช่โอเค
ครับผมเอาสถานที่ที่เชียร์ F8 ดีกว่า นะเชียร์พิเศษเลยป่ะครับมาเชียร์พิเศษด้วยป่ะ ครับผมนะฮะ ครับ
นะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการถ่ายภาพนะคะรวมกันเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับผม ก็จริงๆแล้ว รู้สึกว่าผู้ใหญ่ของเราไปหมดแล้วนะครับไปหมดแล้วไปหมดแล้ว นะฮะเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันเองดีกว่า เราถ่ายภาพกันเองใครอยากลง Facebook IG Instagram นะครับมาอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเล่นกันถ่ายรูปเล่นกันเราจะหันหลังครับ
อ๋อโอเค
หันหลังถ่ายกับน้อง
ถ่ายรูปกับทุกคน
ๆมาเร็วใครอยากลง Instagram อยากลง ต้องถ่าย โพสเอาแบบว่าเอาผ้าสุดๆเลยนะข้างหลังก็เอาสุดๆเลยนะครับ นะฮะ
ใครอยากออกกล้องนะคะยื่นหน้ามา
ต้องแอคท่าด้วยนะครับแอคท่าด้วยเบาๆนะครับที่เสียงเข้ากล้อง นะครับผมและเรียกว่าเป็น วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับคอนเสิร์ตของเราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ อยากจะบอกว่าขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกองค์กรเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็รวมถึงขอบคุณศิลปินทั้ง3คนด้วยนะครับ นั่งท่ายากครับผม อันนี้นั่งท่ายาก นั่งไม่ได้ครับ มันขัดมากเลยครับ ครับผม นะฮะแล้วก็
เราเรียกปีทุกคน
ขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณทุกๆองค์กรเลยนะครับนะที่เข้ามาร่วมกิจกรรม
นะคะ
ตั้งแต่พูดมานะครับ
ชิวๆนะคะ
โอเคไปครับ ก็ตั้งแต่พูดมามีอันนี้แหละได้นั่งพูดด้วยนะครับ
ค่ะนะคะก่อนจากกันในวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ ค่ะอำเภอศรีราชาค่ะ
ครับผม ครับผมนะขอบคุณนะครับมูลนิธิพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนด้วยนะครับผม
บูม 9125 FM ค่ะ
ครับผมนะศิลปินทั้ง3ท่านด้วยนะครับจากครูแฟนเทเชียครับ
บ้านดนตรี 1999 ค่ะ
ครับผมแล้วก็รวมถึงสมาชิกนะครับทุกคนเลยนะครับเทศบาลนะครับองค์กรหน่วยงานสถานการศึกษานะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะครับแล้วก็ชมรมต่างๆนะครับที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
นะคะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในกิจกรรมครั้งหน้านะคะกับบูม
ครับผม
9125 นะคะแล้วก็กิจกรรมที่ตกลงกันครั้งหน้านะคะ